ส่งเรื่องราวทั่วไปของน้องลิซ่าค่ะ ล่าสุดนะคะคุณ Ice Spice ซึ่งน้องลิซ่าเคยไปชมคอนเสิร์ตของพี่เขาช่วงโคเชล่านั่นเองนะเพื่อนๆ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยค่ะได้ยินมาว่าคุณ Ice Spice นะคะได้มา follow ไอ จี น้องลิซ่าจ้า โอ้ยแม่แรปเปอร์สาว vs แม่แรปเปอร์สาวอนาคตจะมีการร่วมงานได้หรือเปล่าคะ ต่อมาค่ะ เพื่อนๆจำพิธีกรได้ไหม พิธีกรที่ว่าเป็นคนแนะนำน้องลิซ่าและก็เป็นคนเปิดให้เราเข้าไปสู่การแสดงน้องลิซ่านั่นเอง ซึ่งพี่เขาชื่อว่าลิซ่าคอสชื่อลิซ่าเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันสะกดด้วยตัว Z นั่นเอง เป็นยูทูบเบอร์ชาวอเมริกันมีชื่อเสียง และก็เป็นนักแสดงด้วยนะคะ คือล่าสุดค่ะพี่เขามีการอัปเดต ไอ จี นะคะ ปรากฏว่าเหมือนว่ามันจะเป็นห้องเนาะส่วนตัวของศิลปินเนาะซ้ายมือก็จะเป็นลิซ่าค่ะ ขวามือก็คือลิซ่าแดนเซอร์มีการโพสต์รูปภาพนี้ค่ะ พร้อมกับเขียนข้อความบอกว่าสะกดชื่อฉันผิดนะในแคปชั่นนะคะ เพราะว่าพี่เขาอ่ะใช้ตัว Z นั่นเองฮามากๆเลยค่ะ และดูเป็นคนที่พูดเก่งมากๆและก็ตลกด้วยนะ หลังจากได้เห็นการเป็นพิธีกรนะคะ บนเวที แล้วตอนแรกนะเห็นภาพนี้แอดนึกว่าแม่โดจาเออ คุณพี่ก็คล้ายอยู่นะคะแม่ อันนี้น่าจะเป็นการโพสต์รูปภาพหยอกหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเป็นมีมหรือเปล่านะ ก็เลยถ่ายมาลงเฉยๆ ตลกมากๆเลยก็เลยเก็บมาเมาส์จ้า ต่อมาค่ะเรื่องเพลง Moonlit Floor ที่น้องลิซ่าค่ะจะปล่อยวันที่ สี่ ตุลาคมตรงกับ เจ็ดโมงเช้าไทยของบ้านเรา ล่าสุดนี้ค่ะแม้ว่าจะยังไม่ได้ปล่อยออกมาซะทีเดียวนะคะ แต่ก็ต้องใช้คำว่าปังอยู่เด้อแม่ เพราะว่าแม้จะยังไม่ได้ปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการค่ะ แต่เนื้อเพลงนะคะในเว็บของ Genius ค่ะที่น้องลิซ่าไปออกพื้นหลังสีเหลืองนั้นนะ ชวนคนอยากรู้ detail ทะยานขึ้นสู่อันดับที่ สี่ ค่ะ ปังสุดๆ คือแซงหน้าเพื่อนซาบีนาคาร์เพนเตอร์ไปแล้ว ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆนะคะ คนที่ได้พบเจอน้องลิซ่าในงานบ้างค่ะ แล้วก็คุณ Ice Spice ก็มากดติดตามน้องลิซ่าช่างน่าสนใจจริงๆ เพราะว่าเป็นแรปเปอร์สาวเหมือนกัน และน้องลิซ่าก็เคยไปชมคอนเสิร์ตของพี่เขาด้วยสำหรับงานโคเชล่านะ ต้องรอติดตามค่ะว่าในอนาคตไม่แน่สินะ อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะดวลกันแรปกับแรปเจอกันปะล่าต้องรอติดตามค่ะ